สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
SPU Airlines Channel ค่ะ
SPU Airlines Channel
โห วันนี้เห็นน้องโอมแต่งเนี้ยบซะขนาดนี้ทำไมน้องโอมไม่แต่งสูทแบบเนี้ยทำไมถึงแต่งอย่างนี้วันนี้เรามาทำอะไรกันคะโอม
เพราะว่าวันนี้นะครับพี่แบมครับเป็นการพรีนะครับการสอบสัมภาษณ์นะครับของนักศึกษาชั้นปีที่3นะครับผมก็คือจะเป็นการเตรียมความพร้อมทุกอย่างว่าสถานการณ์จริงในการสมัครงานนะครับเราจะต้องทำตัวยังไงเตรียมความพร้อมอะไรบ้างแล้วก็จะต้องมีการ grooming ยังไงบ้างให้ถูกต้องนะครับผม
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับต้องมาที่จุดลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะยื่นเอกสารนะครับตรวจสอบความเรียบร้อยของเอกสารนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ขออนุญาตตรวจเอกสารนะคะ
ค่ะแล้วก็น้องโอมได้ลงทะเบียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง เราไปดูกันเลยค่ะว่าน้องโอมเนี่ยจะส่วนสูงผ่านหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ ทุกคน เราเจอเพื่อนๆของน้องโอมสวยกันไหมคะนี่ดูการแต่งตัว ขอสัมภาษณ์เลยดีกว่าก่อนที่จะพาน้องโอมไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง
ได้
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมที่จะได้แบบมาสัมภาษณ์
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ มันเป็นเหมือนกับว่าเราได้แบบไปทำการสัมภาษณ์จริง ๆ เป็นประสบการณ์ของเราอีกแบบหนึ่งที่หาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ แล้วก็ได้แบบว่าฝึกเรียนรู้การพูดการคุยการยืนเดินนั่งไหว้หลาย ๆ อย่างค่ะ
อ๋ออันนี้รอเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตพาโอมชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงก่อนดีกว่า
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เมื่อเราทำการวัดน้ำหนักส่วนสูงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปนั่งรอนะครับที่ห้องนี้เลยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมครับผม
ไปกันเลยค่ะเราไปดูกันเราไปดูกัน ทุกคนคะตอนนี้ เห็นน้องๆเนี่ย ทำอะไรกันไม่รู้สวดมนต์กันหรือเปล่าแบบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ใช่ ทุกคนน่าจะกำลังเตรียมตัวนะครับความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสัมภาษณ์แล้วครับผม
เราไปดูกันเลยว่าน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ไปค่ะ ทุกคน เขาสวดมนต์กันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขา พาหุงมาก่อนตอนนี้
เลย
อยากถามความรู้สึกก่อนที่จะได้เข้าไปสัมภาษณ์ เตรียมความพร้อมมามากน้อยขนาดไหน ความรู้สึกเป็นยังไงตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยขอถาม
ในเรื่องของระยะเวลาการเตรียมความพร้อมก็คือ อยากบอกว่าสั้นมาก
สั้นมาก
<laughs> แทบจะแบบ one night เลยนะคะ
ใช่
จริงเหรอคืนเดียวจริงเหรอ
ใช่คืนเดียวเลยพี่คือแบบว่า
ใช่
กิจกรรมมันเยอะแล้วก็เรียนด้วยช่วงสอบด้วยเลยทำให้เราแบบไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะคะสำหรับหนูคนเดียวอ่ะเออสำหรับพวกหนูอย่างเงี้ย
ใช่
เราเซฟเหรอคะ
เออ
เหมือนกันเลยครับเพราะเมื่อวานก็ไปทำงานมา
ใช่
แบบเลิกถึงเที่ยงคืนแล้วหนูก็ต้องมานั่งแบบเตรียมตัวเองใช่เตรียมพร้อมหลังจากเที่ยงคืนก็ได้นอนประมาณเกือบเช้าแล้วก็รีบตื่นขึ้นมา
ใช่ เซฟไปแข่งเต้นอ่ะอืม ใช่
แล้วตื่นแต่งหน้าทำผมกันตั้งแต่กี่โมงคะน่ะ
อืมถามผู้หญิงดีกว่า
ตีห้าครึ่ง
<laughs> ตีห้า
ตี 5เขาใช้เวลาไหนนอนกันคะทุกคน
เช้ามากใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วคือเป๊ะขนาดนี้ เป็นนี่ดูสิ ตื่น8 โมง คือไม่ได้เลยหน้าซีดมาก อันนี้น้องตื่นตั้งแต่ตี 5คือ เป๊ะปังอลังการขนาดนี้
ก็เพื่อการสัมภาษณ์วันนี้แหละโอ้
ใช่
โอ้โห
โหพี่แบมเราก็ต้องแบบครั้งเดียวอ่ะเราก็ต้องทำให้ได้ดีที่สุดอะค่ะไม่ว่าจะใช้เวลาเต็มตัวมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องทำให้เต็มที่
อืม โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อก่อน
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไป ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในวงของเพื่อนๆ
ใช่แล้วครับ เราจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
ครับผมตอนนี้กำลัง group discussion กันอยู่เลยครับ ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ กับคำถาม topic ที่ได้มา แบบว่าทุกคนแบบช่วยกันตอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีvolunteer อาสาสมัครนะครับ คอยจดคอยสรุปนะครับ ว่าเป็นข้อข้อข้อว่าข้อไหนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับในการ group discussion ในครั้งนี้ครับผม
ครับผมแล้วก็ด่านสุดท้ายของเรานะครับก็คือการ interview by one by one นะครับผมก็คือจะมี 3 ห้องอย่างนี้เลยนะครับเป็น one by one นะครับแต่ละคนก็จะนั่งรออยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็จะเข้าไปทีละท่านนะครับเพื่อเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับกับอาจารย์นะครับครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆของเรานะครับที่สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วเรามาถามความรู้สึกกันนะครับว่าหลังสอบสัมภาษณ์เสร็จเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนิว
ดูชิลมากเลยอ่ะ
ใช่
ก็ชิลดีครับ
กดดันไหม
ไม่ครับอาจารย์เป็นกันเองมากครับ
แล้วเขาถามอะไรบ้างไหมแบบที่กดดันหรือว่าคำถามยากง่ายยังไงบ้างไหม
คำถามเป็นคำถามที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
อืม
ครับก็คิดสดเลย
ไม่คิดสด
คิดสดเขาไม่มีการเตรียมความพร้อมเลยเหรอ
<laughs> เขาถามว่า ได้ซ้อมมาเมื่อคืนได้ซ้อมไหมผมบอกว่าผมซ้อมมาทั้งอาทิตย์ทั้งที่ความจริงผมไม่ได้ซ้อมเลย
คิดว่า อะไรที่ทำให้กรรมการเนี่ยชอบในความเป็นเรา
เขาบอกว่าผมยิ้มยิ้มง่ายอะไรคิดเป็นคนคิดบวกอะไรอย่างนี้
อื
แล้วเขาถามว่า
ม
แบบเราโกรธเรื่องไหนอะไรอย่างนี้ล่าสุดผมก็บอกว่าผมคิดเรื่องโกรธไม่ได้ผมแบบผมไม่ค่อยโกรธอะไรอย่างนี้
โอ
อืมคนดี้ไปอีก
ดีมากสามีแห่งชาติค่ะทุกคน
นะครับผม โอเคครับขอบคุณพี่นิวมากเลยนะครับที่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอาจารย์วัชราพรนะคะ เป็นอาจารย์เจ้าของรายวิชา ALB 232 นะคะ เป็นรายวิชาการเตรียมความพร้อมนะคะ เรามาถามอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะว่า วันนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่ออะไรแล้วก็น้องๆเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมมามากน้อยขนาดไหน แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างค่ะ
รายวิชานี้นะคะจะเรียนเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการที่จะไปประกอบอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมสำหรับการสมัครงานพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีหลายขั้นตอน
ค่ะ
นะคะเราก็ได้เรียนทฤษฎีมาแล้วในห้องคราวนี้เนี่ยพอมาถึงตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นการประเมินวัดผลว่านักศึกษาเนี่ยสามารถ ทำได้อย่างที่เรียนหรือเปล่ามีความเข้าใจอย่างนั้นไหมนะคะแล้วก็ได้มีการเตรียมความพร้อมตัวเองดีแค่ไหนในการที่จะสมัครเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะก็เลยมีโครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีประสบการณ์นะคะได้ลองจริงๆว่าในการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยมันหินและมันยากขนาดไหนกว่าที่จะผ่านการคัดเลือกแต่ละขั้นตอนมาค่ะ
ค่ะ แล้วคณะกรรมการในวันนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันบ้างคะอาจารย์ป๊อป
คณะกรรมการในวันนี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะก็คือทุกท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาอันนี้แน่นอนนะคะแล้วก็ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีนะคะอาจารย์ก็มาจากสายการบินชั้นนำนะคะไม่ว่าจะเป็นการบินไทยสายการบิน Japan Airlines แล้วก็สายการบิน Norwegian ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเราเนี่ยเรียนกับตัวจริงแล้วก็ประสบการณ์จริงเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีนะครับแบมแบมก็สำหรับรายวิชานี้ก็คือวิชา
ค่ะ
ALB
ใช่ค่ะ
232 การเตรียมความพร้อม แล้วที่เรา ให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมาทดสอบแบบนี้ก็คือเพื่อจะได้เขาทราบว่าเวลา ไปสมัครงานจริงๆ หรือเวลาโดนสัมภาษณ์จริงๆ จะออกมาในรูปลักษณะไหน มันจะมี pressure หรือความกดดันในลักษณะไหน เขาจะได้เตรียมตัวได้ถูกรวมถึงเอกสารต่างๆ
ค่ะ
ที่เขาจะต้องเตรียมมาจะต้องทำในลักษณะไหน เราจะได้มีการตรวจสอบกันก่อน
ค่ะ
เพราะจริงๆ เวลาการสอบสัมภาษณ์งานสายการบิน จะละเอียดมาก จะมีความเข้มข้นมากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเน้นในเรื่อง ความละเอียดของงานก็คือมันต้องเชื่อมโยงไปถึงเรื่องงานด้วย เพราะงานสายการบินเนี่ยมันจุดสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัย มันต้องความละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณมีความละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นแต่การสมัครงานการสอบสัมภาษณ์ มันก็สามารถเอาไปใช้ในงานได้เช่นกันว่างานจะมีความละเอียดมากนะครับเนี่ยก็คือเราถึงต้องจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอาจารย์ศศิรินนะคะหรืออาจารย์รินของเรานั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยอาจารย์รินเนี่ยได้มาเป็นคณะกรรมการสัมภาษณ์น้องๆนะคะเรามาถามอาจารย์รินกันเลยดีกว่าเพราะว่าอาจารย์รินเนี่ยเป็นลูกเรือมาก่อนแล้วก็ ผ่านการสัมภาษณ์มาก่อนแล้ววันนี้เนี่ยได้มาลองเป็นคณะกรรมการอาจารย์รินเนี่ยจะถามน้องเป็นในเชิงไหนบ้าง
ค่ะก็จริงๆแล้วคำถามในเชิงเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ลูกเรือนะคะ มีเยอะมากเนาะเราก็รู้กันว่าเรื่องแรกส่วนใหญ่เป็นเรื่องของตัวของ
ของผู้สัมภาษณ์ค่ะ
ตัวน้องเองผู้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับงานก็คือเรื่องของงานพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือว่างานลูกเรือเป็นคำถามหลักๆแต่ว่าปัจจุบันนี้สายการบินต่างๆ
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนวิธีการสัมภาษณ์ โดยการ
อืม
ตั้งคำถามที่เป็นเชิงจิตวิทยามากขึ้นเนาะยกตัวอย่างเช่น
อืม
เขาจะถามเราว่าถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเช่น if you won a lottery,
อืม
what you gonna do? คุณจะทำอะไรกับเงิน 1 ล้านบาทหรืออะไรก็ตาม หรือถามว่าถ้าเราเป็นใครสักคนหนึ่งถ้าเลือกได้
ค่ะ
จะเป็นใครเพราะอะไรเนาะก็จะดูว่าคำตอบของเราเนี่ยเราเลือกใครมาเป็นต้นแบบเป็น
อ๋อ
role model ของเราอะไรประมาณนี้นะคะ
ส่วนมากจะเป็นคำถามเชิงบวกแล้วก็จะเป็นคำตอบเชิงบวกเป็นการ
ใช่ค่ะ
ตอบคำถามวัดทัศนคติด้วย
ถูกต้องเลยใช่ค่ะยุคใหม่เนาะคำถามรุ่นใหม่ใหม่เนี่ยกรรมการจะเริ่มหาคนที่ทัศนคติที่ดีเป็นหลักเลย
อืม อืม แล้วถ้าเป็น อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยเขาจะยกมาใช้ไหมคะ
แน่นอนที่สุดค่ะโดยเฉพาะการทำ group discussion เขาอยากเห็นว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์โควิด
อืม
อาจจะถามง่ายๆว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ยังไง
ค่ะ
แล้วมุมมองของเราเกี่ยวกับวงการการบินจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องถามแน่นอนอันนี้
ขอบคุณอาจารย์รินมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ศิรันรัตน์นะคะหรือว่าอาจารย์ตู้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้อาจารย์รับหน้าที่เป็นใครอะไรยังไงคะวันนี้
วันนี้เราจัดการสัมภาษณ์งานขึ้นมานะคะสำหรับนักศึกษาปี 3 ซึ่งอยู่ในวิชาเกี่ยวกับALB 232 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์งานค่ะ เราก็เลยได้จัดบรรยากาศของการสัมภาษณ์งานจริงๆ จำลองเหตุการณ์ว่าเราให้นักศึกษาแต่งตัวเป็นผู้สมัครเป็นแอร์นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีกระบวนการขั้นตอนในการรับสมัครแล้วก็มีการสัมภาษณ์
อืม
อาจารย์เป็นคณะกรรมการนะคะในการดำเนินงานอันนี้อยู่ค่ะ
ก็คืออาจารย์เข้าไปนั่งสัมภาษณ์กับน้องๆจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮอาจารย์ได้เข้าสัมภาษณ์แล้วอาจารย์คิดว่าน้องๆเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมมามากน้อยขนาดไหนคะ
ขอบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่เรา brief เขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะในคลาสและพอมาในหน้างานจริงๆเนี่ยเขามีการเตรียมตัวที่ดีมากนะคะแล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาทำบรรยากาศตรงนี้ให้เติมเต็มกับการสอนของเรานะคะว่า
อืม
วันนี้เป็นวันที่พิเศษของเขาในการที่เขาจะได้มาส่งใบสมัครสัมภาษณ์งานเริ่มกระบวนการการสัมภาษณ์จนถึงออกมา ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของแต่ละคนว่าเขาได้อินในบรรยากาศนั้นจริง ๆ ว่าถ้าวันที่เขาจบไปแล้ว เขาต้องไปสัมภาษณ์งาน อันนี้แหละคือเหตุการณ์จำลองจริง ๆ ที่จะทำให้เขาไม่ตื่นเต้นอีกต่อไปนะคะเขาก็ได้สัมผัสประสบการณ์ตรงตรงนั้นจริง ๆ ของการสัมภาษณ์งานในการสมัครเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ ค่ะ